สวัสดีครับ พบกับ All Play Studio แล้วครับ วันนี้ผมก็มาเล่นที่ Decentraland นะครับ มาที่แมป AlUla Hot Air Balloon Tour นะฮะ ก็ปล่อยขึ้นบอลลูนเนาะ Complete Full Tour ก็คือทั้งแมปของ Hot Air ทั้งหมด สำหรับร้อยคนแรกที่ที่ Complete เนี่ย จะได้ เอ็น เอฟ ที Variable เนี่ย Variable คือ เอ็น เอฟ ที ครับ ของสวมใส่เป็น เอ็น เอฟ ที วี ไอ พี ร้อยคนแรก แล้วก็อัน เอ็น เอฟ ที เนี้ยนะ มันจะเป็นกุญแจสำคัญสำหรับ มีแบบ พวกกิจกรรมพิเศษพิเศษในอนาคตไปเราร้อยคนแรกหรือเปล่าไม่รู้ กิจกรรมนี้ได้ในวันไหนถึงวันไหนเนี่ย ไม่ได้บอกนะ อ๋อ ได้ถึง วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบนะครับเพื่อนๆยังมาเล่นได้นะ ถึงวันที่สิบมีนานะครับร้อยคนแรกผมประเดิมก่อนเลย ไป ไปก่อนสำรวจก่อน คืออะไร อ๋อ คงบอกว่าอะไรคืออะไรทูม พวกโบราณสถานเนาะ ตรงนี้ครับ ดูซิดูซิ นี่ครับโลกเมตาเวิร์ส เออ น่าไปบ้างนะ นั่งบอลลูนเที่ยว อืม ที่แปลว่าส่งเสริมการท่องเที่ยวหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจ เอ้ยมีกี่บอลลูนนะ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มีอันที่หนึ่งนะ อันเดียวมั้งอันเดียวมั้ง อ้าว Complete full tour you will Take tour ลุยครับ ไอ้อย่างเจ๋งอ่ะ อืม อันนี้ผมปิดดาวน์โหลดแค่เฉพาะแผนที่เดียวเนาะ เราอยู่แผนที่ไหนมันก็จะโหลดแผนที่นั้นนะเพื่อนๆ มันจะได้ไม่กระตุกโหลดเรื่อยๆ อืม นี่หรอ อ๋อเนี่ย เนี่ยที่เราดูในแผนรูปก็มีตัวนี้เห็นนะ ใช่ อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกอันหนึ่งนะ เราอยู่ในร้อยคนที่ได้ เอ็น เอฟ ที ป่ะนะ เพื่อนๆเห็นคลิปผมก็อย่าลืมเล่นนะ เล่นถึงวันที่สิบนะ เสร็จแล้ว น่าจะอารมณ์นี้ อืมนี่บอลลูนเราอ๋อ ครับ อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอ อืม แล้วเขาจะรู้ได้ยังไงว่าเรา ขึ้นบอลลูนแล้ว ผมสงสัยจุงเบย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมลองปรับโหลด แมปเพิ่มหน่อยนะ เดี๋ยวนะ โอเค โหลดสีเรเดียนหน่อย อันนี้ก็ไม่น่าใช่แล้ว น่าจะไม่เกี่ยวกับแผนที่เขา เนี่ยผมต้องการดูรอบๆ ดูหน่อย ลองดูหน่อย ใช่เขาน่าจะส่งเสริมการท่องเที่ยวเขานะครับ เนี่ยว่าบ๊ายบายที่กงที่เก็ต ใครสนใจก็มาลองจองไปเที่ยวดูนะ เฮ้ย เข้าไปได้ด้วย เมื่อกี้เราดูไปแล้วนะเพื่อนๆ รอบๆยังล้างอยู่นะ เฮ้ย แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่า ร้อยคนแรกที่เทคทัวร์ คงมีในระบบเขาแหละ อืม วิ่งวนดูหน่อย นี่ใช้การกระตุกเนี้ยคือการโหลดแบบรอบๆครับ นั่นที่เป็นสาเหตุว่าผมชอบเปิดโหลดแค่หนึ่งแล้วมันโหลดกึกกักกึกกักอย่างที่เห็น เห็นปะ เนี่ยมันโหลด texture ของตรงอื่นเขา อ่าพอโหลดเสร็จมันก็หายกระตุก ซึ่งไม่เกี่ยวกับแบบนี้แน่ๆคนละโซนเพราะฝั่งนี้เป็นทะเลทรายครับแต่ว่าไม่เกี่ยว โอเคครับผมจะได้ ปิดมาโหลดหนึ่งเหมือนเดิม นี่ ลื่นปรี๊ด ก็เป็นอันจบเพียงเท่านี้ครับพูดง่ายๆคือ เรามาขึ้นนี่หนึ่งรอบแล้วก็รอภายในอีกสี่สิบแปดชั่วโมงเนาะเขาจะโอน เอ็น เอฟ ที มาที่กระเป๋าเรานะครับ อันนี้ก็จะได้ เอ็น เอฟ ที ฟรีแหละ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กับช่อง All Play Studio ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ